สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสสั่งต้นไม้แล้วนะครับ ของมาส่งแล้วนะครับ ผมสั่ง หนุมานออกศึกนะครับ ซึ่งสั่งจาก Facebook ของคุณ วาสนาปานคำนะครับ ขอให้เครดิตแม่ค้าด้วยนะครับ ส่งจริงนะครับ นี่เราก็ดูมาดูแพ็กเกจที่คุณวาสนาปานคำส่งมาให้ผมนะครับ นี่ เป็นตะกร้านะครับ เป็นตะกร้า เอาละครับ เดี๋ยว เราจะมาแกะเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แกะเลยครับนี่ เราจะมาแกะพร้อมกันเลยนะครับ แกะกันเลย นี่นะครับหนุมานออกศึก นะครับ อย่างที่ท่านบอกนะครับ ท่านวาสนาบอกก็คือมีใบเหลืองมีอะไรผมก็บอกว่าผมรับได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาตัดออกเองนะครับ เดี๋ยวขอแกะ เอาละครับ หลังจากที่ผมไปได้แกะน้องไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้ทุกท่านก็จะเห็นว่าน้องมีใบสีเหลืองๆนะครับ นี่ครับ ใบสีเหลืองผมได้เด็ดออกไปแล้วนะครับอ๋อผมไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าผมก็รอน้องกลางใบใหม่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับที่เหลือไว้ก็จะมีอยู่1ใบ2ใบ3ใบ แล้วก็อีก1หลอดกำลังจะแทงขึ้นมานะครับ